หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากเราได้เห็นบรรดากูรูและอดีตนักเตะหลายท่านมีการออกมากระแนะกระแหนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราพยายามที่จะใช้เงินซื้อตำแหน่งแชมป์หรือไม่อย่างไรกัน และหนึ่งในคนที่ออกมาพูดในลักษณะนั้นด้วย ก็คือตัวของทางมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่จอมแท็กติกของทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเอง แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือไม่ เรื่องนี้เราก็ได้เห็นทาง Transfer Market เว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังมีการออกมาตีแผ่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นให้เห็นกันไปแล้วว่า สิ่งที่ถูกพูดถึงกันตามสื่อสาธารณะนั้นมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เพราะหากเรานำเงินที่มีการจับจ่ายใช้สอยออกไป รวมกับเงินที่รายได้จากการขายนักเตะเข้ามามาดูของแต่ละทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นั้น จะพบว่าทีมที่ใช้เงินอันดับที่ หนึ่ง มันไม่ใช่ทางลิเวอร์พูลของเรานะครับ หากแต่เป็นทางฝั่งของทางอาร์เซนอลเองต่างหากที่พยายามจะออกมาแซะทีมของเราแต่ข้อเท็จจริงนั้นมันเป็นตรงกันข้ามกันเลยทีเดียว หากแต่เป็นทีมของพวกเขาต่างหากที่ใช้เงินมาเป็นอันดับที่หนึ่ง จากชาร์ตนี้เราจะเห็นได้เลยว่าอาร์เซนอลมีการใช้ net spend หรือเงินสุทธิที่จ่ายออกจากสโมสรไป เมื่อหักลบกลบหนี้ระหว่างการซื้อนักเตะใหม่เข้ามากับการขายนักเตะเก่าออก รวมทั้งหมดอยู่ที่ตัวเลข สองร้อยแปดสิบสาม ล้านยูโร ก่อนจะตามมาเป็นอันดับที่ สอง ถึงจะมาเป็นทางลิเวอร์พูลของเราที่ตัวเลข สองร้อยหกสิบสอง ล้านยูโร อันดับที่ สาม ค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจกันเลยทีเดียว แต่ก็เป็นทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันนอนรั้งอยู่กลางตารางเพียงแค่อันดับที่ สิบเอ็ด เท่านั้น ทั้งๆที่ในตลาดรอบนี้มีการใช้เงินไปสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านยูโร อันดับที่ สี่ ถึงจะมาเป็นทางท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านยูโร อันดับที่ ห้า ถึงจะเป็นหนึ่งใน สอง ทีมเท่านั้นที่เข้ามาติดชาร์ตนี้ โดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ลงเล่นอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกได้แก่ทางเรอัลมาดริดที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านยูโร อันดับที่ หก เป็นทางซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านยูโร อันดับที่ เจ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านยูโร อันดับที่ แปด กาลาตาสราย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านยูโร อันดับที่ เก้า เอเวอร์ตัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโร และอันดับที่ สิบ ถึงจะเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านยูโร ตามลำดับ อย่างไรก็ตามทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเราก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าแม้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนั้นลิเวอร์พูลของเราจะมาเป็นอันดับที่หนึ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จากเรามองในภาพรวมของตัวเลือกเชิงลึกแล้วบางทีอาร์เซนอลอาจจะเหนือกว่าเราอยู่นิดหน่อย คุณลองคิดดูนะจากการที่ทางฟลอเรียนเวียตย้ายเข้ามาอเล็กซานเดอร์อิซักเองก็ยังไม่ได้มีสภาพความฟิตอย่างเต็มที่ซึ่งมันอาจจะตามมาในอนาคตส่วนตัวของทางอิกิติเก้นั้นเขาถูกพูดถึงเรื่องศักยภาพของหนุ่มน้อยคนนี้และเขาก็เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วย คาลาเกอร์กล่าวแต่ในอีกทางหนึ่งหากคุณไปดูขุมกำลังของทางอาร์เซนอลส่วนตัวผมก็ยังมองว่าถ้าวัดกันที่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนั้นลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดนะ ทว่าหากคุณไปดูในแง่ของระดับความลึกของขุมกำลังทั้งหมดแล้วผมว่าอาร์เซนอลเองก็มีสภาพทีมที่ยอดเยี่ยมและพวกเขาก็มีโอกาสในฤดูกาลนี้ที่จะขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งแชมป์ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากเราฟังทัศนะของทางเจมี่คาราเกอร์กันไปแล้วเราจะขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่ตอนนี้ก็ตกเป็นเป้าถูกโฟกัสและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในช่วงต้นตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคาเบื้องต้นหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีกสิบหกล้านปอนด์แต่เจ้าตัวเองกลับยังไม่สามารถที่จะทำผลงานได้เหมือนกับค่าตัวที่ทางสโมสรได้จับจ่ายใช้สอยออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมการแข่งขันนัดล่าสุดในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่เราคว้าชัยชนะมาครองได้สองประตูต่อหนึ่งก็เป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้ที่ตัวของทางเวียดนั้นถูกดอกเอาไว้อยู่แค่บนม้านั่งสำรองก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในช่วงครึ่งเวลาหลัง อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตมีการออกมาชี้แจงถึงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นและมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟอร์มการเล่นของตัวเวียดเลยหากแต่มันเป็นการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของนักเตะต่างหาก ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเราต้องลงเล่นถึงสามนัดในช่วงเวลาแค่เจ็ดวันนะไม่ใช่แปดวันเลยด้วยซ้ำเราลงเล่นไปเมื่อวันอาทิตย์จากนั้นก็เป็นวันพุธและต่อเนื่องมาถึงวันเสาร์อาร์เนอร์สล็อตกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง ที เอ็น ที Sport สื่อชื่อดัง แล้วการที่เรามาเผชิญหน้ากับทางเอเวอร์ตันก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีความเข้มข้นมากที่สุดเท่าที่เราเคยเผชิญมาเลยก่อนหน้านั้นเราก็เจอเกมยากกับทางเบิร์นลีย์และทางแอตเลติโกมาดริดมาด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกให้ทางโดมินิกโซบอสไลที่เขาเองก็ลงเล่นมาทั้งสองเกมด้วยเหมือนกันแต่เขามีความคุ้นเคยกับความเข้มข้นของเกมพรีเมียร์ลีกและโปรแกรมแบบนี้มากกว่าเมื่อไปเปรียบเทียบกับตัวของทางฟลอเรียนที่เขาเพิ่งจะย้ายมาจากลีกของเยอรมันนั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการให้ดีเมื่อคุณมีโปรแกรมการแข่งขันชุกขนาดนี้ในช่วงเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด มาพูดถึงหนึ่งในนักเตะใหม่ของเราอย่างทางฟลอเรียนเวียตกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในรายของทางฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงเฟรชแมนที่เจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ หากเราดูในการแข่งขันทุกรายการเจ้าตัวก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึง ห้า ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไป สี่ ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ นั่นจึงทำให้ล่าสุดเราได้เห็นทางเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางแอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็นำตัวของทางเอเกติเก้ไปเปรียบเทียบกับทางเฟอร์นันโดตอเรสอดีตหนึ่งในดาวเตะที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจแฟนบอลคนหนึ่งในทีมแอนฟิลด์เลยก็ว่าได้ มันเหมือนราวกับว่าฮูโกเอเกติเก้ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลยังไงอย่างนั้นนะนั่นคือโชคชะตาของเขาบ็อกแซกกล่าว มันเช่นเดียวกันกับที่เคยเป็นโชคชะตาของทางเฟร์นันโด ตอเรสในอดีตที่ผ่านมา นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมทั้งสองคนนี้จึงถูกนำหยิบยกมาเปรียบเทียบกัน คุณลองดูประตูล่าสุดที่เขาทำได้ใส่เอเวอร์ตันสิ การวิ่งสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษ สัมผัสบอลแรกที่งดงาม ก่อนจะปิดท้ายด้วยการจบสกอร์ที่เฉียบขาด นี่คือประตูในแบบที่ทางตอเรสทำให้เห็นได้อย่างสบายๆ มันเป็นสไตล์ของตอเรสแท้ๆเลย เขาเป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องแบบนั้น และประสานงานกับทางสตีเฟนเจอราร์ดหรือทางชาบี้อรองโซในการหาจังหวะส่งบอลให้กับเขา เอเกติเก้เองก็เหมือนกับทางตอเรสนะ เขามีความเร็วแล้วก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะความเร็วด้วย แต่เขายังเล่นอย่างสุขุมรอบคอบและควบคุมสถานการณ์ได้ดี เขาสามารถหาจังหวะการยิงได้จากทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ หรือการยิงไกลแบบที่เขาก็แสดงออกมาให้เห็นแล้วในเกมกับทางนิวคาสเซิลหรือเกมกับทางคริสตัลพาเลซ อีกอย่างที่ทำให้เขาเหมือนตอเรสมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือการออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรง การยิงให้กับทางลิเวอร์พูลได้ สาม เกมติดต่อกัน ซึ่งเป็นคนแรกที่ทำได้ตั้งแต่ยุคของทางดานิเอลสเตอร์ริดจ์ ในตอนนี้เขาทำไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์จาก หก นัด คิดเป็นค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมในการทำประตูถึง ศูนย์จุดเก้าห้า ลูกต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าเหลือเชื่อ ด้วยไฮไลท์ของผมสีบรอนซ์และการใส่เสื้อแขนยาวของ Adidas มันจึงมีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางตอเรสเป็นอย่างมาก ทั้งในสไตล์และวิธีการเล่นฟุตบอลด้วย ที่น่าประทับใจก็คือเอกิติเกออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงมากกว่าตัวของทางตอเรสด้วยซ้ำไปนะ เพราะตอเรสยิงได้ สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์จาก หก นัดแรก ก่อนที่เขาจะกดไปถึง สามสิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ในฤดูกาลเปิดตัว ถ้าเอกิติเก้ทำตัวเลขนั้นได้ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังหนึ่งในนักเตะที่ได้รับเสียงชื่นชมมาอย่างมากมายกันไปแล้ว เราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ในช่วงการพิสูจน์ตัวเองกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ แล้วแม้ว่าผลงานของเขาในช่วงแรกกับทีมของเรานั้นจะค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นเกมรับแต่ตลอดช่วงสองนัดที่ผ่านมาเราก็เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวเคอร์เคสที่มีพัฒนาการขึ้นมาตามลำดับ แม้กระนั้นหนึ่งในคนที่เชื่อว่าตอนนี้ทางเคอร์เคสยังไม่ใช่นักเตะคนเดิมแบบสมัยที่เขายังลงเล่นกับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางบอร์นมัธก็คือตัวของทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ผมก็ขอตั้งข้อสงสัยเอาไว้เลยว่าในช่วงหลังเราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั้นตัวของทางเชียเรอร์เองไม่เคยออกมาพูดเชิงบวกต่อทีมของเราอีกเลยและทุกครั้งที่เขาอ้าปากออกมาก็จะมีแต่เชิงลบทั้งหมด เอาล่ะในตอนนี้ผมคิดว่าเราได้เห็นมิลอสเคอร์เคสที่ไม่ใช่นักเตะคนเดิมอีกแล้วนะเชียเลอร์กล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมันไม่ใช่แบบที่ตอนที่เราเคยเห็นเขาตอนอยู่กับทางบอร์นมัธ สมัยก่อนเขาเล่นแบบสบายมากๆเลยนะเขามักจะวิ่งขึ้นลงได้อิสระตามใจของเขา แต่เมื่อมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลเขาดูเหมือนว่าจะติดอยู่ตรงกลางทางระหว่างการจะเดินลุกขึ้นหน้าดีหรือบางทีเขาก็มัวแต่ลังเลว่าเขาจะถอยลงมาช่วยเกมรับให้กับทางเวอร์กิลฟานไดค์และอิบราฮิมาโคนาเต้ดีหรือเปล่ามันจึงทำให้เขาเล่นแบบดูกักๆไปหมดนั่นจึงทำให้เราไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาเลย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆเราก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าเขามีความโดดเด่นมากที่สุดในชั่วโมงนี้ให้กับทีมของเราก็คงจะไม่มีใครเหนือไปกว่าในรายของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนอีกแล้ว หากใครคิดว่าผลงานของเจ้าตัวในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วนั้นเป็นเต้ยเบอร์หนึ่งแล้วหากเรามาดูในการแข่งขันฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น เพราะนอกจากเรื่องของการเล่นเกมรับที่เป็นจุดเด่นของเขาตั้งแต่เมื่อซีซั่นก่อนแต่ในฤดูกาลนี้อาร์เนอร์สล็อตก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับไปก่อนหน้านี้ว่าเขามีการปรับแท็กติกเล็กๆน้อยๆและให้อิสระในการเติมเกมรุกกับตัวของทางกราเวนแบร์มากยิ่งขึ้น นั่นสะท้อนออกมาให้เห็นเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าเอกอุของเจ้าตัวในสนามสำหรับการแข่งขันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากตัวของทางกราเวนแบร์เองทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ดลบันดาลชัยชนะให้กับทีมของเราสองประตูต่อหนึ่ง แล้วจากผลงานดังกล่าวข้างต้นนั้นเองทางออปต้าที่มีการเจาะสถิติเรื่องการแข่งขันฟุตบอลอย่างละเอียดละออก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าตัวของทางกราเวนแบร์กนั้นได้สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นซึ่งยังไม่มีใครทำได้ในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะกับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเรา หนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยอายุ ยี่สิบสาม ปีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วัน ไรอัน กราเวนแบร์กได้กลายมาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดที่สามารถทั้งทำประตูและแอสซิสต์ให้กับทางลิเวอร์พูลในเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ได้กราวิทาส ออปตาโจ โพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของพวกเขา ทั้งนี้นอกจากสถิติดังกล่าวข้างต้นแล้วตัวของทางกราเวนแบร์กก็ยังคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขันเกมนี้ไปครอง ซึ่งเป็นการคว้ารางวัลนี้เป็นรอบที่ สาม ของเจ้าตัวแล้ว นับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เป็นต้นมาอีกด้วย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะกลางตัวกลางกันบ้าง เพราะอันที่จริงแล้วทีมของเราก็เคยเกิดประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาในจุดนี้ จากการที่เราสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากทางต้นสังกัดของพวกเขาก็ยอมรับข้อเสนอของเราที่ตัวเลข สามสิบห้า ล้านปอนด์ในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดเมื่อทางคริสตัลพาเลซไม่สามารถที่จะหาตัวตายตัวแทนเข้ามาได้ทัน จึงทำให้พวกเขายกเลิกดีลการขายตัวของทางเกฮีมาให้กับสโมสรของเรา และในตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวลือจากทางเดลี่มิลเลอร์แท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษที่มีการกล่าวอ้างว่าตัวของทางเกฮีอาจจะปันใจอยากจะย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด นั่นจึงทำให้เกิดอีกหนึ่งกระแสข่าวลือตามมา เรียกได้ว่าเป็นข่าวลือที่ซ้อนในข่าวลืออีกชั้นหนึ่ง คราวนี้มาจากทางอีนอติซี่สื่อจากประเทศสเปนที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่า หากท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลประสบความล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับทางเกฮี ผู้บริหารของเราก็จะเบนเป้าหมายมาหาทางโรนัลด์ อาราโคปะกรังตัวเก่งของทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา หลังจากพวกเขาเองก็มีการตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ข่าวต้นทางที่พัวพันทีมของเรากับตัวของทางเกฮีว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายไปร่วมถิ่นซานเตียโกเบนาบิวนั้น มันก็ยังเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือ และหากเราไปดูบรรดาสื่อหลักทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักข่าว tier หนึ่งที่เป็นสื่อสายหงส์ของเรา ก็ยังไม่มีใครออกมาเล่นข่าวประเด็นนี้ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับรายงานข่าวของทางอาราโคที่ก็เป็นสื่อของทางฝั่งประเทศสเปนที่พยายามจะเต้าข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องฟังหูไว้หูเอาไว้ให้เยอะๆ จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงใช้คำว่าเป็นข่าวลือที่ซ่อนอยู่ในข่าวลืออีกครั้งหนึ่ง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอขยับมาดูความคิดเห็นของทางรอยคีน อดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราได้เห็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างทางอาร์เซนอลที่พวกเขาเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมเผชิญหน้ากับทางเดือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก่อนเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้น ตัวของทางคีนก็ทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์เกมให้กับทาง Sky Sports สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ซึ่งเจ้าตัวก็มีการเจิมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเลยว่าอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้านี่แหละที่จะปาดหน้าทางลิเวอร์พูลของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ ลิเวอร์พูลยังคงทำสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีตลอดในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็คือการชนะเกมฟุตบอลและส่งความกดดันกลับไปที่ทางอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คีนกล่าว ซิตี้แพ้ในเกมลีกไปแล้วสองนัด ถ้าพวกเขามาแพ้ในเกมนี้อีก คุณก็คงจะคิดว่าเส้นทางมันยาวไกลมากๆสำหรับการลุ้นแชมป์ ดังนั้นทั้งสองทีมอยู่ภายใต้ความกดดันแบบเต็มๆแต่หากเรามองดูขุมกำลังทั้งหมดแล้วผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงกับทางลิเวอร์พูลมากที่สุด ความกดดันใหญ่หลวงแม้แต่วันนี้ถ้าผลออกมาเสมอ มันก็ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีของทางอาร์เซนอล พวกเขามีผู้เล่นและศักยภาพที่พร้อมจะเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แต่ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ผมเห็นซิตี้เจอกับทางอาร์เซนอลในเกมที่มีการชี้ชะตาระดับแชมป์ลีกนั้น ผมไม่เคยรู้สึกว่าอาร์เซนอลมีขุมกำลังมากเพียงพอในแง่ของความลึกของทีมนะ พวกเขาขาดกองหน้าตัวจบสกอร์อย่างแท้จริง แต่ในตอนนี้เมื่อผมมองย้อนกลับไปที่ขุมกำลังของทางอาร์เซนอลอีกครั้ง ผมกลับคิดว่าพวกเขามีผู้เล่นดีมากเพียงพอที่จะก้าวแซงหน้าทางลิเวอร์พูลและขึ้นไปคว้าแชมป์ลีกได้ในบั้นปลาย ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงภายในสนามเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่า เมื่อตัวของทางคีนมีการออกมาเจิมทางเดอะกันสเนอร์ไปเช่นนั้น แต่เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมกลับลงเอยด้วยผลเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จนทำให้ลิเวอร์พูลของเราได้แต่ยิ้มกริ่มทิ้งห่างอาร์เซนอลห้าแต้มและนำหน้าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง แปด คะแนนเข้าให้แล้ว หลังจากผ่านการแข่งขันเพียงแค่ ห้า เกมแรก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้าง เมื่อพวกเขานับตั้งแต่ที่เสียตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักมาให้กับลิเวอร์พูลของเรา ผลงานก็ดำดิ่ง ล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางบอร์นมัธแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์จนร่วงลงไปรั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง เพิ่งจะคว้าชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ นั่นจึงทำให้ตัวของทางฮาวมีการออกมายอมรับเลยว่าเกมรุกของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อขาดนักเตะอย่างทางอีซักไป โดยปกติแล้วผมคิดว่าปีนี้เราจะเล่นแตกต่างออกไปในเชิงของการโจมตีนะ เพราะเราไม่มีตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักอีกแล้ว ฮาวกล่าว แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมเราถึงยังทำประตูไม่ได้เลยในการแข่งขันเกมเยือนทั้งสามนัด เพราะโดยธรรมชาติแล้วเรามักจะบุกด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป ผมคิดว่านิกวอลเตอร์มาเดอร์ที่เราซื้อมาก็เล่นได้ดีแล้วนะ เขามีประสิทธิภาพมากๆ แต่เขาเองก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้ ผมหวังว่าเราจะพัฒนาทีมไปเป็นทีมที่แตกต่างได้ และหวังว่าจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ นั่นคือแผนการของเรา แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย ผมคิดว่าศูนย์หน้าทุกคนต่างก็ต้องพึ่งพาการป้อนบอลจากเพื่อนร่วมทีมนะ อเล็กซานเดอร์ อิซักเองก็คงจะไม่สามารถทำประตูให้กับทีมของเราได้ หากเราไม่สามารถจะขยับขึ้นไปเล่นในแดนบนของคู่แข่งได้ และเราไม่สามารถที่จะเอาบอลไปสู่พื้นที่อันตราย ดังนั้นผมคิดว่าเราจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นในฐานะทีม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะเพียงแค่คนใดคนหนึ่ง แม้ว่าตัวของทางอิซักจะเป็นตัวจบสกอร์ชั้นเลิศให้กับทีมของเราก็ตาม ถ้าคุณดูสถิติของเขาเมื่อปีที่แล้วมันสุดยอดมากๆเลยนะ ผมไม่ได้จะตำหนิเขาในวันนี้ แต่ที่มากกว่าเขามันคือเรื่องของทีม ดังนั้นเราจึงยังไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเกมรุกของเราณช่วงเวลานี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ